ต้องดำน้ำเว้ยดำน้ำให้เลือดมันลดกันแล้วก็
แต่ก็
นั่นแหละเลือดใกล้หมดแล้วก็ขึ้นค่อยขึ้นมาไว้รอให้เลือดมันดีชาร์จแล้วก็ดำลงไปใหม่
เออโหพี่ผมทำแต่นั้นจน
วัน
ว่า
จน <laughs> ยอดอะ
ว่าตาย
เนี่ยบอกเลยเหี้ยตายเหี้ยแล้วก็ส stamina ที่ไล่ต่อยคน
เออใช่ แต่แต่เรื่องดำน้ำพี่เออ
ใช่
ผมว่ายตั้งแต่ล่างสุดถึงบนสุดก่อนเลย <laughs> กว่าจะเต็มโคตรนาน
พวกเอง
ไอ
เล่น จี ที เอ อย่างนี้
ไอไอไล่ต่อยนี่ไปกดตรงไอ้นี่มาไอ อะไรอะมันจะเป็นภารกิจของเราสตาร์ไปเราต่อยแล้วไอ้นี่มันไม่ติดไอ้นี่ติดดาวไง
ไม่ไม่ติดเหรอ
ใช่ต่อยยาวๆเลยเว้ย
อ๋อ อ๋อ ต่อจนกว่าจะเต็มนะพี่แต่ก็
อืม ใช่
ตอนนี้คือมีรถหลายคันพร้อมไปรับไปได้แล้วถ้ามันกลับมาเมื่อไหร่
อืม กูจะกลับมาพร้อมกับ ปืน
มึงโปเงินให้กูด้วยตอนมึงกลับมา
จีสัตว์ใคร
ไม่ไม่รู้ว่ากูกูว่ากูก็แค่แต่งรถธรรมดาหรือไม่ไปทำที่อะไรตังตอนแรกตอนนั้นให้โปรเท่าไหร่นะ
อ่า
จำไม่ผิดตอนนั้นให้โปรเท่าไหร่วะไม่กี่บาทวะ ให้โปรห้าสิบล้านใช่ไหม
เออ อ่า
แต่เหลือสิบสองล้านแล้วเพื่อน
อืมแค่นั้นแหละ กูสองล้านก็เหลือๆแล้วเพื่อน
ไม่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 เหลือไม่เหลือไม่เหลือ กูหมดไปมาก
ใครก็ได้พาหาตังค์ที
อ่ะ
ได้ดิน้องพี่จะพาหาตังเอง
เห็นเยอะมาก อืม
พี่นี่ให้เหลือเป็นร้อยเลย ไม่ว่าจะเป็นให้เรือดำน้ำให้
อืม
ลูกเล่นให้อะไรก็แล้วแต่เหลือเต็มเลยเพราะอะไรเพราะพี่ใช้อำนาจเงินโปมา
ก็
เราถามแล้วโปรใครเนี่ย
อ๋อ
มึงไง
อืม
อืม กูเองนี่ไงล่ะ
สมแล้วที่เป็นลูกกู
บอกเลย บอกเลยว่าโปรชิล่าสิบล้านมันปลอดภัยมากๆมันไม่โดน
ใช่แต่โปเงินร้อยล้านกูทำมาแล้วสองร้อยล้านจะเป็นอะไรไป
เออลาดโดนเลยเหี้ยแน่นอนไอ้สัตว์
กูว่ารอบนี้กูจะเอาสักอีกไปห้าสิบล้านห้าสิบล้านจบจบแล้วเพราะมันตอนนี้คือได้เต็มมีรถอะไรจะแต่งละ
อืมไม่มีเยอะแล้วมันมีนิดเดียว
มันไม่ใช่ทีเดียวหรอกคือถ้าตึกซี อี โอที่กูแต่งอยู่อะที่กูใช้เก็บรถอะมันครบเมื่อไหร่ก็คือกูเลิกละแต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่เต็มไงเลยชั้นหนึ่งกับชั้นสาม
อม อ๋อ
ชั้นสองกูเก็บซุปเปอร์คาร์ไว้เออเออถูกละชั้นสองเก็บซุปเปอร์คาร์ไว้ชั้นสามกูเก็บรถพวกเอาที่เรียนเอาไว้ใช้งานแบบ
อ่าฮะ
ใช้งานแบบว่าเหมือนรถ meeting อะประมาณนั้นอะแนวรถ meeting ส่วนชั้นหนึ่งรถ custom อย่างเดียว
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ กูไปเจอขี้ควายอะไรเนี่ย ไอ้ไอ้รุนไลกูดิ
ไลไลมึงอันไหนวะนี่เฮียอะไรกันสามคน
ไอ้เหี้ยอะไรที่ยูทูบอะตอนเนี้ย
อ่ามาละมาละ
เออไอ้เหี้ยกูไปเจอควยอะไรวะเนี่ย
ตาซิสซิสตาซาบิเซบายซาบิวีอาร์ซูเปอ
เฮ้ยเชี่ยเลยเว้ย
ร์ตื้อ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 ไอ้เหี้ยกูเจอแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
เออ
ตื้อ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 